ครับสวัสดีครับ วันนี้เขาจะมาส่าจิ้นนะครับ ใครบอกกลัวตาปลาไม่กินกับผมได้เลยครับ อันนี้ส่าจิ้น เครื่องเคียงมันก็จะมีนี่นะครับมะเขือแจ้ วันนี้ผมมีผักไผ่นะครับ เทน้ำปลาลงไปนี่ต้มขมครับ ต้มขมล้ำๆเนี่ย เออกินแล้วดีขาดไปนี่นี่ ดีงูเห่าผสมเหล้าขาวนะฮะ และเจ้าก็ไงหวด ครับอย่าดีเลยดีงูเห่า แล้วเขาก็อย่าไปซัดกันนะครับ กินนี้เลย อืม หมอ หมอกว่านั่นกันเนาะ อืม ภายในสามวันถ้าเบอร์กินนี่โอ้โหแต่อย่าขาด อืม เนื้อน่องลายต้มขม อืมลองเข้าไปมอง ที่ไม่เคยรู้กิน เขากินกันไปจีจ้างครับคนนะเพ่ เขาอะคนเหนือใต้ แต่มันอยู่ที่นี่เหมือนไปไหนเนี่ยดีงูเห่าครับใส่เหล้าขาวแล้วครับ อ่า ปัดตอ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  โอ้ ครับเนี่ยมะเขือแจ้ ตับหวานครับ ครับ ซัดไปเลยอย่างแบบเนี้ยมา อืม กระเทียม อืม เครื่องเคียงมันต้องมีมะเขือต้มด้วย บะหมี่ไข่กินตัวครับ มาอยู่แพ้ บะหมี่เปื้อนต้องเหนือ ขาดไปได้ได้จริงเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ มันเหมาะหน่อยนะ รสชาติบ้านๆเนี่ยต้มขมอ่ะ กินน้องน้องไรอ่ะ หูบังตลาดอะไรวะน่าสินจัดมือนะ มันสดแหละ ค่าตอนตีสองต่อคืนนะ ไปเจ้าก่อนไงเขาก็ไปตีห้าเลยไปนั่งรอเลย มอง ครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ